อยู่นิ่งไม่ได้แล้วครับ Nissan Almera ปรับราคาลงมาตัวนี้รุ่น VL จาก หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท เหลือ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทแบบนี้ครับ ดูนี่ โอ้โห เรียกว่าทนกระแสไม่ไหวจริงๆนะครับ ก็มาดูกันได้นะ ในงาน Motor Expo นะครับ นี่ ก็ลงไปเลยแสนหนึ่งเต็มๆ นี่ภายใน ตามมาตรฐาน Eco Car นะครับ หนึ่งจุดศูนย์ ลิตรเทอร์โบนะ ตัวนี้บอกเลยว่าเราก็เคยขับมาแล้วนะครับ ขับดีก็มาดูแคมเปญดูเงื่อนไข โอ้โห แต่แคมเปญราคาขนาดนี้ก็บอกเลยว่า ว้าว ว้าวกันเลยทีเดียว เห็นแล้วตกใจเหมือนกันนะ นี่เพิ่งมาดู นี่ราคาวันที่ สาม ธันวาคมนะครับ วันแรกๆที่เปิดงาน Motor Expo เนี่ย ยังไม่ได้ราคานี้นะ เพิ่งมาเห็นราคานี้วันนี้นะครับ มาดูกันได้ที่งาน Motor Expo นะครับ